ไม่ลูกเอาไหม เอาไหมไม่เอาก่อนไหมโอ๊ยตีแม่ทำไมไม่เอา ไม่เอาค่ะ ไม่เอาค่ะ ไม่เอาค่ะไม่
เข้ามา
จะเอาไม่เอาไม่เอา ไหนแม่ถามเอาไหมคะ ไม่เอาค่ะ ไม่เอาค่ะ ไม่เอาค่ะลูกว่า ไม่เอาค่ะ ไม่ค่ะขอบคุณมากแม่ไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะ เอาไหมคะ ไม่เอาค่ะ
Two, three, four.
เอาตามาพูดอะไรลูกไม่พูดอะไรไม่ต้องพูดเลยลูกอ่ะแล้วเอา one two three four แล้วเอาแล้ว one two three four แล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแม่ตีแล้ว
One, two, three, four.
ยังไง
เออ
ยังไงอ่ะจะบ่นอะไรลูกอ่ะตาอ่ะตาเอาแล้ว
เออ
พลิกตาพลิกตาแล้วเอาพลิบตา
นางเองด้วยเออ
รักอะไรที่ช่วย
เอาพลิบตาพลิบตา
รัก
อยู่ข้างนี้ค่ะพลิบตาพลิบตา เดี๋ยวพลิบตากันแล้วเอาพูดใหญ่เลยพูดฟ้องอะไรพ่อ
หนู
พูดอะไรไม่รู้
เดี๋ยวแป๊บ
พูดอะไรพี่พูดอยู่กำลังพูดอยู่ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูกนะ
เพราะแม่กำลังพูดอยู่ค่ะเอาอะไรลูกอะไรนะจริงป่ะ
พ่อขอของหน่อยครับแม่ครับ
อ๋อจริงดิ ทำไมพูดอย่างนั้นนะเอาเหรอลูกเอาพ่อยังไงลูกไหนแล้วพูดอะไรต่อพูดเลยบอกแม่ดิ
แม่อยู่ไหน แม่ครับ
เออจริงเหรอ
แม่ครับเป็นห่วงผมหน่อยครับ
ยังไงคะลูก มันยังไงคะลูกอ่ะบอกสิ
มีทิชชู่เปียก
ยังไงคะ
ไม่เป็นไร
อ่ะยังไงลูกบอกอ่ะพูดต่อเลยฮะอ๋อจริงดิ เขายังไงเขายังไง แล้วยังไงต่อลูกอ่ะฮะจริงเหรอลูกเหรอ อ๋อไม่ต้องพูดเยอะเลยเอาพูดที่แม่ถามแล้วอะไรอีกลูก ฮะ อ๋อจริงดิแม่บอกแล้วเห็นไหมแม่บอกหนูแล้ว
กอย่า
ใช่ไหม
กอย่าจ๋าพ่ออยู่นี่
จ๊ะ แต่พ่อได้ยินไหมลูก
กอย่าจ๋าพ่ออยู่นี่
ได้ยินไหม อาจารย์พี่ตาพี่เอาไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดลูกไม่ต้องพูดเยอะทุกคนเขางงแล้วหนูพูดเก่งขนาดนี้อะไรอีกนะลูกเอาจริงดิ อ้าวเหรอเดี๋ยวนี้ขึ้นรถปุ๊บทำงานกลับมาฟ้องเลยยังไงนะลูก ยังไงต่อนะ ฮะ อะไรยังไงนะลูก ฮะ ยังไงคะลูก ฮะยังไงลูก จริงปะ นะน้ำตาโอ้ยพูดเยอะอะ ยังไงลูก คะ พูดต่อเลยแม่จะฟังแม่จะฟัง เอ้ย two three four พูดอีกแล้ว
เอาพูดอีกแล้ว
พูดอีกแล้วมันยังไงลูก มันทำไมลูก พี่เจี๊ยบใช่ไหมแกล้งเหรอ จริงอะ ยังไงลูก เอาหวาน
เมื่อกี้นี่ยังหัวเราะอยู่เลยบึ้งเลย
เขากำลังฟ้องอยู่ใครแกล้งเขา แตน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 โอ้ลุกขึ้นเลยลุกขึ้นมาให้แม่แม่ดูอะลุกขึ้นมา ลุกขึ้นไปไปเร็วเร็วลุกกับแม่เร็วเร็วไปเที่ยวละลุกลุก ลุกจ๋าลุกเลยเร็ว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 อ่ะลุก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 อ่ะตัวหมดอ่ะตัวหมดอ่ะตวนตวนตัว อ่ะกดอีกกดอีกอุ้ยเก่งอ่ะเก่งเก่งเก่ง หนูเก่งจังเลยไหมหนูก็จะปกติได้แล้วเห็นไหมอ่ะตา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  อุ้ยก็เก่งลูก
จากไหนแล้วเข็นจากไหนคะ
จากแม่วันแม่วันส่งมาให้ใช่ไหมคะนี่มีแม่วันส่งมาให้เดี๋ยวตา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  ตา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 
โอ้นั่งพอดีเลยห้อยขา
ตาตาตาอ่ะเดี๋ยว
เขาปรับได้3ระดับนั่นน่ะ
จริงไหม
แต่ย่าปรับให้ระดับเดียวเพราะรู้ว่าขาน้องไม่ถึงดีขาลอยดีมันไม่ต้องห่วงขาเขาไงตอนเวลาคุณหมอเข็นน่ะ เราไม่ต้องห่วงขาเขา เนี่ย
อันนี้คอยจิ้มแหละหนูคอยจิ้มด้วยแหละหนูคอยจิ้มเนี่ยแม่บอกจิ้มอ่ะจิ้มจิ้มอ่ะหนูจิ้มเนี้ย
ดีเลยนะคะเราปรับระดับนี้คือเขาโอเคนะเพราะขาเขาไม่ต้องห่วงขาเขาเวลาเราเข็นไง
เอาหมุนหมุน
ดีเลย จากคุณวันใช่ไหมคะ
จากคุณวัน ตกเลยตึง ตึงตึงตึง ตึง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  ตึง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 ขอบคุณค่ะ
เอาเลยเอาหยิบถ้วยครอบเลย เดี๋ยวข้าวแห้ง
ตึงตึง
เอาอะไรมาอ๋อข้าวเหนียวเหรอนั่นข้าวเหนียวเหรอ ครอบเลย
ข้าวเหนียวจะแห้งคว่ำไปก่อน
ขอบคุณค่ะ
แม่ลูกอ่อนกินข้าวแล้วนะคะ เลี้ยงลูกจะไม่มีเวลากินข้าวเลย
ตึงตึงตึง ตึงตึง หลับไม่ได้
มองขาข้างล่างเลย มองขาข้างล่างเลยกำลังดีเลย เราไม่
เมื่อกี้หมดเดียว
เพราะเราไม่ต้องห่วงขาเขา
อ่ะหนูกดเองหนูกดเองนี่หนูกดเองแตะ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 อ่ะแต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 ะถ้าแม่กดไม่เป็นแล้วหนูกดไงคะกดไงคะเอ๊ะแม่กดไม่เป็นแล้วน้องกดได้ไหมอันนี้ลูก ไหนน้องกดได้ไหมคะลูกอ่ะน้องลองกดสิคะ ไหนน้องกดยังไงคะลูกอ่ะอ่ะอ่ะแม่สอนนะคะอ่ะกดอ่ะแต่เอาไม่ได้ไม่ใช่ไม่ทำอะไรอ่ะอันนั้น เก่งเก่งจังเลยเอากดอีกกดอีกอ่ะกดอีกลูกน้องกดเองกดเองอีกสิลูก ปลาอ่ะหนูกดเองหนูกดเองอ่ะน้องกดเองอีกลูกกดเองอ่ะเต้อ่ะเต้เต้เต้ เก่งเก่งเต้งเต้งเต้งอ่ะเก่งเก่งเก่งลูกอ่ะน้องกดเองอีกเต้ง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  คุณหมอแล้วค่ะอ้าปากด้วยค่ะแลบลิ้นค่ะ แลบลิ้นด้วยค่ะ เก่งมากอุ้ยตดทำไมคะ คุณหมอมาแล้วค่ะแลบลิ้นค่ะเร็วค่ะคุณคะ คุณคะ คุณตดทำไมล่ะคะ คุณตดเนี่ยคุณหมอมาไม่พูดแล้วคุณหมอมาแล้วแลบลิ้นด้วยค่ะแลบลิ้นอ้าปากด้วยค่ะคุณหมอแล้วค่ะเร็วสิคะคุณจะไม่เอาเหรอคะเอ้า คุณคะ คุณหมอมาแล้วค่ะ คุณหมอแกล้งไม่ได้นะคะแลบลิ้นด้วยค่ะอุ้ย คุณจะตดสิคะ ฮะคุณอ้วงคุณอ้วงคะอะไรพี่ด้วยค่ะอ้าปากเลยค่ะคุณหมอไปแล้ว อุ้ยคุณจะตดติคะ ตัวเต่าใครค่ะ คุณจะแบบ คุณจะตดอุ้ยคุณจะตดทำไมล่ะคะ ไอ้คุณจะตดทำไมไอ้ตดไอ้คุณหมอมาแล้วค่ะอุ้ย คุณหมอมาแล้วค่ะ อุ้ยจะตดทำไม
ออกเลยวะ
สองต้องยกขึ้นบันไดอ่ะเราจะมีท่าพิเศษของเราไปภูอ่ะ
มันมีลิฟต์ไม่ใช่เหรอ มันไม่มีลิฟต์เหรอ
ยกคน ขึ้นบันไดนั่นแหละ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 ได้
รู้เนี่ยว่าขึ้นบันไดเลื่อน
พานักเรียนมาเที่ยว
นักเรียนรู้เนี่ยว่าขึ้นบันไดเลื่อน
นักเรียน นักเรียน
รู้เนี่ยว่าขึ้นบันไดเลื่อน หมายความเที่ยวที่นักเรียนเนี่ย
ทำด้วยกันทำด้วยใจ
ตัวสั่นเลยนักเรียน
แม่ฟ้านึกได้ยังไงอะซื้อมา พี่ก็ใส่ไม่ได้ใส่ได้พอดี
ระวังตัว
สูงตัวอยู่
ปกตินี่ถ้ากลับจากโรงพยาบาลไม่เจอแม่นี่ร้องแล้วแต่วันนี้แปลก ยังไม่ร้อง นี่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาเมื่อเย็นนะเนี่ย วันนี้วันที่30 พฤษภา แปลกมาก ปกตินี่ไม่ได้นะถ้านิ้วขยับนี่หันมาต้องเจอหนูนะ อันนี้แปลกมาก เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว ตายแล้วน้องเต่า เป็นไปไม่ได้หรอก ไอ้อ้วนอ้วน อ้วน อ้วนแม่ดิ อ้วน อ้วนแม่อยู่นี่อ้วนอ้วนอ้วน อ้วน